สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้แม่บ้านยุทีจะพาเพื่อนมาทำน้ำยาป่าปลาทูใส่ลูกชิ้นปลากันค่ะ วันนี้เราทำเมนูเส้นๆทานกันในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ นี่ก็ตั้งหม้อน้ำเดือดเสร็จก็ใส่เกลือแกงลงไปครึ่งช้อนโต๊ะข่าตะไคร้พริกแห้งจินดา แล้วก็นำปลาทูใส่ลงไปเพื่อที่จะต้มให้สุกดีก่อนค่ะ นี่ก็ เป็นกระชายส่วนที่แข็งนะกระชายขาวส่วนที่แข็งแล้วก็เอากรองเอาน้ำนัวด้วยปลาร้าตัวค่ะปลาร้าตัวที่ใช้วันนี้ก็เป็นปลาร้าปลากระดีที่ซื้อมาติดบ้านเอาไว้ทำน้ำพริกขายค่ะ กรองเอาให้ได้ส่วนที่เป็นเนื้อเยอะๆใส่ลงไปขณะที่น้ำเดือดนะคะ จะได้ไม่มีกลิ่นคาวของปลาร้า เราจะทำพริกแกงแบบโขลกเองนะคะ แบบโบราณแบบนี้สมัยก่อนไม่มีพริกแกงขายตามบ้านนอกนะคะ จะไม่มีแต่ตามในเมืองก็มี นี่ก็ พอพริกเริ่ม สุกนิ่มนะคะเราก็ตักขึ้นมาทุกอย่างก็ตักขึ้นมาเพื่อที่จะเอามารอให้เย็นตัวลงแล้วก็เราจะโขลกทำพริกแกงเองค่ะ ตอนที่ต้มอยู่นี่ลืมเอาส่วนที่ต้องใช้อีก2อย่างค่ะ นี่ก็คือหอมแดงกับกระเทียมจีนค่ะจริงๆแล้วใส่ต้มลงไปพร้อมกันเลยก็ได้ไม่ทีลืมใส่ลงไปก็เลยเอามาต้มทีหลังต้มแป๊บเดียวค่ะเราเปิดไฟเพื่อที่จะให้เขาสุกนิ่มแล้วก็ค่อยตักขึ้นมาโขลกใส่รวมกัน วันนี้ก็จะเสียงอุ้ยอุ้ยหน่อยนะคะรีบลุกตื่นมาอัด ตัดต่อคลิปแล้วก็พากเสียงลงใส่ประมาณ 6 โมงเช้านอนเมื่อคืนนี้ตี 2ค่ะทำน้ำพริกให้พี่สาว สั่งน้ำพริกนรกปลาทูเพื่อที่จะไปทำโรงทาน ก็ ทำกันยาวๆนี่ก็ตักขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็นำทุกอย่างที่เราต้มสุกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปโขลกรวมกันค่ะการโขลกพริกแกงแบบนี้มันจะให้ความรู้สึกที่หอมแล้วก็เป็นรสชาติแบบเดิมๆที่เคยทำทานตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ คุณแม่จะทำให้ทานแบบนี้ที่บ้านนอกจะไม่มีนะคะเป็นพริกแกงตามต่างจังหวัดตามบ้านนอกจะไม่มีพริกแกงที่มีมาขายแบบสะดวกทุกวันนี้ไม่มีค่ะต้องโขลกเอง การโขลกพริกแกงนี่ก็เลือกโขลกส่วนที่เป็นของที่มีความแข็งที่มันโขลกยากก็ข่าตะไคร้แล้วก็กระชายใส่ลงไปโขลกจนละเอียดดีค่อยนำเป็นพริกแห้งกับหอมแดงกระเทียมใส่ลงไปต่อไปก็แกะปลาทูค่ะเพื่อที่จะนำใส่ลงไปในพริกแกง ปลาทูนี่สำคัญนะคะส่วนที่เป็นก้างข้างลำตัวนี่ทั้งสองด้านสองฝั่งนี่ตรงนี้จะเยอะมากแม่บ้านยายทีนี่ ทำปลาทูจนชำนาญละส่วนนี้เนี่ยเป็นก้างเล็กๆแต่ว่าถ้าได้ติดคอเนี่ย ลำบากเลยค่ะต้องแกะออกให้ดีนะคะนี่ก็เอาออกให้หมดเลยเสร็จแล้วก็นำลงไปโขลกรวมกับพริกแกงค่ะการโขลกพริกแกงแบบนี้พริกก็จะไม่ละเอียดมากไม่เหมือนกับพริกแกงที่เราซื้อตามตลาดนะคะการโขลกเวลาทำออกมาก็สีจะไม่แดงมากแต่ถ้าใครอยากให้สีสันของน้ำยาออกแดงๆหน่อยก็อาจจะเพิ่มเติมพริกแกงแบบสำเร็จรูปลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ต่อไปก็ตั้งหม้อที่เราต้มน้ำปลาร้าไว้รอบแรกค่ะเพื่อที่จะปรุงทำน้ำยาค่ะใส่กระชายขาว ส่วนที่เป็นหัวยาวๆนะคะบุบทุบให้แตกดีแล้วก็กระไคร้เพิ่มเติมลงไปแล้วค่อยนำเครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปค่ะพริกแกงรวมกับเนื้อปลาทูเราจะเคี่ยวส่วนนี้ให้มีกลิ่นหอมดีก่อนนะคะค่อยมาเพิ่มเติมน้ำเปล่าไปทีหลังเพราะว่าถ้าเราเอาแบบนี้เลยก็คือจะเข้มข้นมากเหมือนกับน้ำพริกปลาทูเลย หอมป่นปลาทูมันก็จะใส่ได้ไม่เยอะค่ะพอหม้อเริ่มร้อนเราค่อยนำน้ำเปล่าใส่เติมลงไปอีกค่ะ จะให้ปริมาณของน้ำยานั้นมีความพอดีกับ เส้นขนมจีนที่เรามีอยู่ที่เราจะใช้ในการทานในวันนี้ค่ะ พอเราเติมน้ำเปล่าเพิ่มอีกนะคะได้ปริมาณของน้ำยาที่เราต้องการแล้วก็ปิดฝาหม้อเพื่อที่จะให้หม้อนั้นเดือดอีกรอบค่ะค่อยมาปรุงรสกัน น้ำยาเดือดใหม่นะคะก็จะ มีฟองออกมาแบบนี้เต็มเลย การต้มเวลาทำแกงอะไรทุกอย่างนะคะความร้อนจากการต้มเนี่ยมันจะสกัดเอาส่วนที่เป็นของที่เราใส่เป็นเครื่องอยู่ในพริกแกงเนี่ยค่ะเวลาต้มเนี่ยสังเกตดูทุกอย่างที่ มีพริกแกงนี่จะสกัดออกมาเมื่อมีความร้อนนะคะเมื่อน้ำต้มน้ำแกงเราเดือดเราร้อนก็จะออกมาในรูปของฟองแล้วก็คอยตักออกน้ำยาวันนี้เข้มข้นดีมากๆค่ะน้ำยาเริ่มเดือดใหม่แล้วค่ะ เราก็มาปรุงเพิ่มเติมกัน รสชาติความเผ็ดนี่ไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่าเราโขลกพริกเราจะโขลกเอาแบบกะเผื่อเด็กๆทานหรือว่าคนที่ไม่ทานเผ็ดทานได้เราก็มาเพิ่มความเผ็ดด้วยเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะพริกกะเหรี่ยงแบบนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตามที่ร้านน้ำยาขนมจีนนะคะที่เราไปนั่งทานก็จะใส่นี่แหละเป็นลูกโดดเขาเรียกว่าเป็นลูกโดดใส่ลอยขึ้นมาให้เราทานแยกสำหรับส่วนที่คนที่ทานเผ็ดก็ตักลูกโดดลงไปในจานด้วย ฟองนี่ก็จะมีออกมาเรื่อยๆแล้วก็คอยตักออกแบบนี้ค่ะต่อไปก็จะทำการปรุงรสค่ะการปรุงรสก็ ตัดรสให้กลมกล่อมด้วยน้ำตาลทรายขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยสำหรับท่านที่ทานนะคะ เติมกลิ่นหอมๆด้วยใบมะกรูดค่ะ ในการโขลกพริกแกงแม่บ้านยุทีไม่ได้ใส่เปลือกมะกรูดลงไปด้วยก็ใส่เป็นใบใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลย ตักชิมรสชาติด้วยค่ะ ถ้าความนัวไม่ได้เราค่อยมาเพิ่มเติมความนัวด้วยน้ำปลาร้าขวดลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณของน้ำยามันจะมีส่วนน้ำเยอะนะคะ ความนัวจากปลาร้าที่เรากรองเอาจากเนื้อปลากระดียังไม่พอแล้วก็เพิ่มเติมเอา การปรุง ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็มาเพิ่มเติมสีสันและความอร่อยความหวานผักนะคะ ผักแบบนี้ก็คือผักต้นหอมเนี่ยล้างสะอาดซอย หั่นซอยนี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ลืมว่าจะใส่ลูกชิ้นลงไปด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ ซื้อมา ถุงหนึ่งก็ 28 บาทใส่ลงไปครึ่งเดียวก็ได้เยอะอยู่นะคะ ใส่ลงไปเพื่อที่จะได้สีสันให้ดูน่าทานแล้วก็เด็กๆที่เขาเวลาทานก็จะชอบเป็นลูกชิ้นอะไรด้วยแล้วก็มาใส่ ต้นหอมลงไปเพิ่มเติมอีกค่ะให้สีสันแล้วก็ความเข้มข้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาป่าปลาทูใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วย นี่ก็เข้มข้นอร่อย ใครที่ชอบก็ลองทำดูนะคะ ใช้พริกแกงโขลกเองแบบโบราณ เสร็จเรียบร้อยปิด เตาไฟแล้วก็ตักไปราดเส้นขนมจีนอร่อยๆทานกันได้เลยค่ะ แนะนำเส้นขนมจีนนะคะใครอยู่พัทยาขนมจีนแม่ประยูนเจ้านี้เจ้าดังเจ้าอร่อยของเมืองพัทยาเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะ ก็ ใส่ลงไปในชามที่เราจะใช้ทานค่ะ น้ำยาที่เราทำเสร็จก็ตักราดลงไปเยอะๆเลย ขนมจีนเนี่ยใส่น้ำยาเยอะๆจะมีความอร่อยมากนะคะ ผักที่เรามีนะคะที่บ้านก็มีอยู่ประมาณนี้มีถั่วฝักยาวมีมะเขือจะมียอดกระถินอยู่หน้าบ้านค่ะรั้วหน้าบ้านเกิดเองใส่ลงไป ความอร่อยพร้อมทานค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปของช่องแม่บ้านยูกิทีด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ